ไอ้ใจนึงก็อยากได้ไอ้ใจนึงก็อยากเปิดเพราะว่าตัวข้างตู้มันดีแล้วดูเหมือนจะได้คลิปมันมีดาวคลิกซะด้วยไอ้ยะ มาแอบเปิดแบบลับๆแต่ดันได้อย่างนั้นดู อัดคลิปทีไรไม่ได้พอหลังไม่ไปดันออกดีคืออะไรครับไม่เข้าใจเลยโอ้โห โอเคได้มึงนี่เองโฉย เออก็ยังดีกว่าคลิปที่มันเปิดไปเนาะอ่ะไปไปไปรีบไปกันเลยดีกว่าครับผมก็ ไปเปิดเปิดให้มันหมดไปนะครับผม Saiyan Day ปีนี้แม่งโคตรห่วยเลย เฮ้ย ถามจริง เอ้ย เฮ้ยแมนอันนี้คือแบบเปิดกาชาแบบกองโจรแบบรับรับรวดเร็วทันใจแต่มันดันได้สองวันติดๆคืออะไรครับเนี่ยฮัลโหล กูงงตอนแรกก็ไม่ได้จากการจะเปิดแต่เอ้ยไม่เปิดดีกว่าแต่แบบเอ้ยคิดอีกทีนึงจะเปิดดีไหมนะแต่ตอนนี้คิดดีๆก็แบบเออก็ดีนี่หว่า โอเคนะครับผม จี จี ข้างตู้โดคังเฟสนะก็ดีก็ดี โอเคโกคูเด็กโดคังเฟสตัวเก่านะครับ กูต้องการตัวใหม่ดิบางทีโอ้เฟกเอาโอ โอเคอินติงนะครับผมปลดเส้นทางผมได้อะไรวะเนี่ย โอ้ my god ดีจัง โอ้ จี จี โอ้ my god what about the โอ้ my god เปิดกาชาแบบกอนโจรทำไมมันเปิดดีอะทำไมในคลิปมันเกลือแล้วแบบพอเปิดแบบกองโจรปุ๊บมันดันได้ดีเฉย โอ้ my what ฮะ เออเคียวขีบูด้วยอะไรครับเนี่ย my god อะไรครับเนี่ย งง ตอนแรกก็ไม่ได้กะจะมาเปิดแต่เปิดดีกว่าโอ้โหแล้วมันให้กูซักคอนโอ้โหดี โอ้ my god โอ้ยเปิดเส้นทางมันได้นะครับผมเออเปิดเส้นทางมันได้อ่ะไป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  ก็ได้มึงอะเนาะเออ โกฮังนะครับผมโอเคโอ้โหแม่งสาม multi ติดแต่มันดีดีทุก multi ทุก multi ดีหมดเลยอะไรวะเนี่ยจีซัด โอ้โห multi นี้ก็ดูเหมือนจะมีหรือไม่มีวะ อ่ะไปรีบเปิดได้ครับผมเปิดแบบกองโจรก็ต้องรีบรีบเปิดหน่อย โถ่เอ้ย ทำไมกูอัดคลิปทีไรแม่งแบบดูแอนิเมชันมันดูไม่ได้แต่พอแบบไม่ได้ตั้งใจจะอัดได้ดีจังอะ กูไม่ค่อยคาลิฟาเอ้ยไม่ใช่คาลิฟาเคียวฟาโกลเด้นฟรีเซอร์ โกหัง โอเค โอ้เป็นสาม multi ที่ดีมาก ดีจริง เป็นสาม multi ที่ดีมาก ดีดีดีแบบดีเลย อะไรวะเนี่ยโอ้โห เจออย่างนี้เข้าไปทีนึง คือกูก็ไปต่อไม่เป็นนั้นเนี่ย Instinct อัพคีใช่ไหมเพราะว่าตัวเขาไม่มีคีเนาะถ้าจำไม่ผิด Instinct จะตีคีไม่ค่อยบ่อยนะครับ Get chance performing key hair key hit อืม อ๋อ ก็ตีคีบ่อยนี่หว่า งั้นก็ต้องแอนดี้เนาะ เออเออแอนดี้ไป อีเวทมีอยู่แล้วนะตัวนี้ ก็อัพแอนดี้แอนดี้นะครับผมแอนดี้คี ได้อินติงมาปลดเส้นทางเพิ่ม แล้วก็ได้โกคูเด็กมาปลดเส้นทางเพิ่ม เออดี งงจัดๆเลยว่ะ อะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นฟ้า แล้วก็ได้จีจี้มาสองตัว โอ้สองเส้นทาง โอ้โห มึง อี ซี เอ มา มึงก็เก่งแหละนะเพื่อน แต่แบบมึงได้ มึงได้งี้เลยเหรอ มึงได้จังหวะนี้ คือแบบมึงเก่งแล้วอ่ะเพื่อน คือมึงมีคีย์ในตัวเนาะ งั้นผมก็ต้องเอาแอนดี้นำคีย์ลองเนาะ โอเค โอ้ สองเส้นทางแบบเก่งเลย เก่งเลย โอ้ โอเค อะไรวะเนี่ย ดีกว่าคลิปที่ตั้งใจเปิดพอคลิปแบบโกงโจรแล้วเปิดได้ดี ครับ งงเหลือเกินกู แม่งเอ๋ย <laughs> อ่ะ แล้วก็โกคูตัวนี้ อ่ะ สองเส้นทางเหมือนกัน เดี๋ยวอัพอีเวทนำให้เลย คือมึงเนี่ยต้องการอีเวท คือช็อตสำคัญสำคัญมึงไม่หลบ มึงต้องเอาหลบให้นะครับ ตัวนี้ ช็อตสำคัญสำคัญเขาไม่ค่อยหลบไง คือแบบเป็นคนไม่หลบ หลบไม่เก่ง เดี๋ยวต้องต้องแก้ด้วยนะตรงเนี้ย ถ้าแก้ได้ก็อยากแก้ให้มันหลบให้หมดเลยตอนเนี้ย อ่ะ ยัดหลบให้ด้วยอ่ะ เผื่ออนาคตหยิบไปใช้จะได้หลบอย่างเก่งนะครับ ปัญหาอยู่ที่หลบแม่งไม่หลบเลยเนี่ย อ่ะ โอเค ก็เรียบร้อยนะครับผมคลิปแบบกองโจรก็ประมาณนี้แหละนะครับ ไม่มีอะไรมากแบบเปิดแบบรวดเร็วทันใจ แต่ได้ตัวที่ต้องการไหมก็ไม่เป็นไร แต่ก็ได้จีจี้ข้างตู้มาก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับผมก็เป็น support เป็น support support ที่ดีมากแหละ เออ แล้วก็ไปใส่ทีมบีบีซาก้าด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมกับคลิปเปิดกาชาแบบกองโจรเนาะ